เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกคนทุกท่าน ผมไม่ได้เตรียมตัวเลย จอดรถวิ่งตามแทบจะไม่ทัน นี่มันคือตัวอะไร มันคล้ายๆ ตัวเงินตัวทองแต่ว่า ดูดีๆมันก็คล้ายๆแลนที่ แถวบ้านผมเขาเรียกกันนะ
แล่นใหญ่พี่น้องแล่นใหญ่แล่นใหญ่แล่นใหญ่
ซาร่า คุณเชื่อไหมว่านี่คือแลน มันไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง อย่างที่เราเห็นกัน มันใช่แลนจริงๆ ดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆ ว่าเขา ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหน มาทุกคน เข้าไปดูใกล้ๆกันเลย นั่นไงเห็นไหม มันขึ้นต้นไม้แล้ว ตัวแลนจะชอบขึ้นต้นไม้ และนี่ก็เป็นแลนขนาด พอเหมาะไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วมันเห็นเรามันก็จะทำตัวแนบสนิท อยู่กับต้นไม้ เหมือนกับว่าเรา มองไม่เห็นมันแต่จริงๆแล้ว เราเห็นมัน แต่เราไม่ทำร้ายมันทุกคน นี่คือตัวแลนนะผมว่า มันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแน่นอน ถ้าท่านไหน มีความรู้ทางด้านนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์สงเคราะห์มาบอกผมด้วยว่า
พี่น้องว่าแม่นตัวอีหยังนี่
นี่มันคือแลนจริงไหม หรือว่ามันเป็นตัวเงินตัวทอง แต่ผมการันตีแน่นอนว่า นี่คือแลน ผัดเผ็ดกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยคันแม่นแลนอีหลีเด้อ